รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
สวัสดีค่ะ พบกับนุกนะคะในช่วงเวลาของผู้หญิง Diary ของคุณ ไดอะรี่ไทม์ Focus to Lady ค่ะ ทุกวันพุธเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเวลาสบายๆแบบนี้นะคะ เรื่องราวที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ นุกมีมาฝากกันให้แบบเต็มเอียสค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยกับอาจารย์หมอค่ะ แล้วก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ สอบถามกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ค่ะช่วงที่สองของรายการนะคะ เราก็ยังคงพูดคุยกับอาจารย์หมออยู่แน่นอนค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ ในช่วงแรกนี้ค่ะ เอฟ ทู แอล Focus to Lady ค่ะ เป็นช่วงเวลาของผู้หญิงนะคะ จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวของเธอค่ะ แล้ววันนี้นะคะแน่นอนค่ะต้องเป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงหลายๆคนสนใจนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆด้วยค่ะ เพราะหลายๆครั้งนะคะ เรามักจะได้แง่คิดค่ะ จากประสบการณ์ของคนอื่นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปโฟกัสใครนั้นไปติดตามชมได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
สวัสดีค่ะ รันณัฐมนการศรีนิกรโชติค่ะ ช่วงเวลาที่รันว่างนะคะ จากการทำงานช่วงกลางวันเนี่ยนะคะ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ รันก็จะมาที่นี่เลยค่ะโยคะแอนมีเพื่อที่จะมาเล่นโยคะค่ะผ่อนคลายร่างกายแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง พร้อมที่จะกระปรี้กระเปร่ากลับไปทำงานหน่อย ช่วงนี้นะคะอาจจะไม่เห็นรันในเล่นละครเท่าไหร่ เพราะว่ารันค่อนข้างที่จะทุ่มเวลาทั้งหมดเลยค่ะ กับการเป็นพิธีกร ห้า รายการเลย เรียกได้ว่าเห็นรันทั้ง เจ็ด วันเลยค่ะ มีรายการฮัลโหลฮิต เมาส์กระจาย Beauty Society รายการเสกสวย แล้วก็รายการถอดรหัสกรรมนะคะ ผู้ชมถ้าเกิดอยากจะเห็นรันก็กดเข้าไปได้ที่ช่องเคเบิลรับรองว่าจะเห็นรันเมาส์ทั้ง เจ็ด วันเลยค่ะ เพราะว่าทำงานเจ็ดวันแบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าโอ้ยหาเวลาว่างที่ยากมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ในหนึ่งวันนะคะรันจะมีเวลาว่างสักชั่วโมงหนึ่งรันก็จะเดินทางมาที่นี่นะคะ เพื่อมาเล่นโยคะนะคะ ผ่อนคลายนิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้รันทำการ warm up ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะรันก็พร้อมแล้วกับการที่จะเล่นโยคะค่ะ ขออนุญาตไปเล่นโยคะก่อนนะคะ ที่เราเลือกเล่นโยคะนะคะ เพราะว่าโยคะเนี่ยให้ประโยชน์กับรันนะคะ ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจเลยค่ะ ประโยชน์ทางร่างกายนะคะก็คือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ เพิ่มพูนความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม แก้ไขท่าที่ไม่ดีให้ดีขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยตรงด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบในร่างกายมีความสมดุลด้วยค่ะ ในส่วนประโยชน์ของทางจิตใจนะคะ ช่วยทำให้รันนะคะ รู้สึกคลายเครียดค่ะ ทำให้จิตใจเนี่ยสงบเยือกเย็นนะคะ ทำให้เรามีความคิดที่แหลมคมนะ และที่สำคัญเลยค่ะ จิตใจแจ่มใสไม่ฟุ้งซ่านด้วยค่ะ ประโยชน์ในการเล่นโยคะนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ยังมีประโยชน์ในเรื่องของทางพลังงานด้วยค่ะ ก็คือช่วยให้พลังงานที่หยุดนิ่งได้เคลื่อนไหว ทำให้พลังงานไหลเวียนไปสู่ทุกระบบนะคะ และสามารถนำพลังงานไปสู่ทุกส่วนของร่างกายด้วยค่ะ โยคะเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของรันใช่ไหมคะ แล้วรันก็ยังมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของรันทั้งภายในและภายนอกค่ะ แต่จะเป็นตัวไหนนั้นขอรันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แน่เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแหมต้องรีบไปทำงานต่อค่ะ แต่ก่อนที่รันจะไปนะคะ รันขอบอกเคล็ดที่ไม่ลับของรันนะคะ ให้กับสาวทุกๆคนก่อนเลยค่ะ อยากจะบอกว่าตัวช่วยของรันนะคะ ก็คือเคล็ดที่ไม่ลับของรันนะคะ ที่เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของรันก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รันใช้นะคะอยากจะบอกว่าเขาคัดสรรส่วนผสมที่มีคุณภาพหลายๆตัวเลยนะคะมารวมไว้ในหนึ่งเดียวด้วยล่ะค่ะส่วนผสมตัวแรกที่รันชอบนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะซึ่งคนจีนโบราณนะคะถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะด้วยค่ะช่วยทำให้เรานะคะมีกำลังนะคะใช้ในเรื่องของการบำรุงร่างกายช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจนะคะแข็งแรงความจำดีด้วยค่ะประสาทสัมผัสต่างๆนะคะชัดเจนดีแหมเหมาะมากเลยค่ะกับงานพิธีกรของรันนะคะสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะยังช่วยการในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญเลยช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าตาแจ่มใสและยังช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยค่ะ ตัวช่วยของรันนะคะยังมีส่วนผสมในเรื่องของการดูแลผิวพรรณของรันโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะนั่นก็คือสารสกัดจากมะเขือเทศนั่นเองสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวของรันที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไปให้หมดค่ะที่สำคัญนะคะจะทำให้ผิวของรันเปล่งปลั่งอีกด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะสารอนุมูลอิสระด้วยค่ะและสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะในตัวช่วยของรันนะคะยังมีวิตามิน A C E นะคะที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงานค่ะและช่วยขจัดสารพิษนะคะให้ออกไปจากร่างกายอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผู้ช่วยตัวเก่งของรันนะคะยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติอีกด้วยค่ะเป็นสารสกัดจากเปลือกสนนะคะที่มีคุณสมบัติในการลดปฏิกิริยาและช่วยเพิ่มเม็ดสีที่ผิวหนังเมื่อถูกแสงแดดนะคะงานพิธีกรของรันเนี่ยต้องถูกแสงไฟในสตูดิโอตลอดเวลาเลยพอได้ตัวช่วยตัวนี้เข้ามาดูแลสุขภาพผิวของรันนะคะทำให้รันหายห่วงเรื่องสุขภาพผิวไปเลยละค่ะ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่รันต้องพูดถึงนะคะก็คือสารสกัดตัวนี้ค่ะสารสกัดจากตังกุยค่ะถ้าจะบอกว่ารันชอบนะสาวๆอีกหลายๆคนต้องชอบแน่ๆนอนค่ะสารสกัดจากตังกุยนะคะมีสรรพคุณเป็นยานะคะช่วยบำรุงเลือดที่สำคัญนะคะยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลเวียนของโลหิตอีกด้วยค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะวิตามินและแร่ธาตุนะคะจำพวกวิตามิน บี สาม บี สิบสอง และกรดโฟลิกค่ะสารสกัดที่รันบอกไปนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าปลอดภัยและก็เห็นผลแน่นอนค่ะอย่างที่รันบอกไปนะคะว่าตอนนี้โอ้โหรันทำงานเจ็ดวันเลยค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหแต่ละวันนี่ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่ารันมีโอกาสได้ทำงานที่ตัวเองรักด้วยและทุกครั้งที่รันทำนะคะมีความสุขแล้วก็มีความกระตือรือร้นตื่นตัวตลอดเวลาเลยค่ะยิ่งรันมีตัวช่วยเป็นผู้ช่วยในการดูแลสุขภาพของรันด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพหมดห่วงได้เลยค่ะแหม่บอกเคล็ดไม่ลับของรันแล้วอย่าลืมไปทำตามนะคะวันนี้นะคะรันต้องขอลาไปทำรายการก่อนแล้วนะคะแล้วพบเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
สาเหตุของเส้นเลือดขอดนะคะ โดยมากก็คือเกิดจากกลุ่มคนที่ ใช้ชีวิตประจำวันนี้คือเดินมากๆ หรือว่านั่งนานๆนะคะสำหรับบางคนที่ชอบนั่งไขว่ห้างก็อาจทำให้เป็นเส้นเลือดขอดได้ หรือชอบนั่งขัดสมาธินะคะ หรือนั่งพับเพียบนานๆก็ทำให้เป็นเส้นเลือดขอดได้นะคะ สาวๆที่ชอบใส่ส้นสูงมากๆก็ควรระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาเส้นเลือดขอดได้ค่ะ อาการของเส้นเลือดขอดนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ เมื่อยล้า มีอาการขาบวม หนักขา เวลาเดินเนี่ยจะจะเมื่อยมากๆเลยค่ะ โดยมากนะคะ การแก้ไขหรือว่ารักษาอาการเส้นเลือดขอดนะคะ ถ้าเป็นไม่มากนะคะ เราอาจจะใช้น้ำอุ่นประคบได้ หรือถ้าเกิดเดินมากๆ มีอาการไม่เมื่อยเมื่อยปวดขาหรือบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะยกขาได้นะคะ ก่อนนอนนะคะ ยกขาประมาณ สิบห้า นาที หรือถ้าเป็นมากๆนะคะ อาจจะต้องได้ผ่าตัดอะค่ะของเส้นเลือดขอดเนี่ยให้ดีขึ้น เพื่อที่จะช่วยในเรื่องการไหลเวียนเลือดค่ะ ให้สะดวกขึ้น
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
แล้วมาถึงช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ เอฟ ทู ยู Firm Up to You ค่ะ นุกยังอยู่ที่โรงพยาบาล We Care Medical Center ค่ะ แล้วก็นั่งอยู่กับพลอากาศตรีหญิง แพทย์หญิงสุพัชชา ชาญวิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีอาจารย์หมออีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะเราก็ยังคงอยู่เกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ขออยากทราบเกี่ยวกับปัญหาระบบภายในค่ะของผู้หญิงค่ะ หลายๆคนคงคงงงว่าแบบระบบภายในคืออะไร แล้วก็หลายๆคนคงจะแบบไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวให้อาจารย์หมอนะคะ แนะนำเลยค่ะ
เราเรามาเริ่มต้นพูดเรื่องข้างนอกก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ย ผู้หญิงทุกคนนะคะในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยเราต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นะคะซึ่งมีมากมายหลายโรคนะคะทีนี้เราจะพูดเฉพาะโรคที่อย่างเช่นง่ายๆเช่นมีตุ่มคันเกิดขึ้นบริเวณอวัยวะภายนอกหรือว่าเป็นตุ่มใส
อืม
เจ็บปวดอันนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวกับโรคเริมหรือจะมีเรื่องหูดหงอนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดขึ้นได้ตั้งแต่อวัยวะ
อืม ค่ะ
ภายนอกของเราอวัยวะเพศภายนอกของเรานะคะของผู้หญิงเรานะแล้วก็จะพอถึงข้างในตั้งแต่ช่องคลอดขึ้นไปส่วนใหญ่ก็
อืม
ผู้หญิงก็จะมาหาหมอได้เรื่องตกขาวผิดปกติ
อืมใช่ค่ะนุ้งก็อยากจะถามเลยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะคะว่าการตกขาวเนี่ยบางคนคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเอ่อปกติแล้วมีตกขาวเรามีก่อนเป็นประจำเดือนกับหลังเป็นประจำเดือนใช่ไหมคะส่วนบางคนก็อาจจะเป็นเยอะผิดปกติเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะคุณหมอ
อืม ค่ะเราก็อยากจะเน้นให้ทราบถึงเรื่อง ปกติก่อนถูกไหมคะเราต้องรู้ว่าปกติเป็นยังไงก่อนคือตกขาวเนี่ยมันเป็นสารคัดหลั่งเป็นของเหลวที่เกิดที่สร้างขึ้นเป็นผลมาจากฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ
อ่าได้ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันจะมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนในร่างกายด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ฮอร์โมนที่เอ่อตกขาวที่ปกติเนี่ยมันจะต้องอันที่หนึ่งนะคะต้องมีสีขาว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องไม่มากเกินไปนะคะต้องไม่มีเลือดปน นะคะ
อืม
แล้วก็ต้องไม่สร้างอาการคันขึ้นมาในช่องคลอดอันนี้เราเรียกว่าตกขาวปกติถ้าเปิดนอกจากนี้แล้วก็คือผิดปกติหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอคะคือถ้าสมมุติแบบเริ่มแบบมีตกขาวแล้วก็เริ่มแบบมีอาการคันอะไรเงี้ยมันเกิดจากการติดเชื้อหรือยังไงคะ
นะคะอืม ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตกขาวที่ผิดปกตินะคะมันจะมีสาเหตุของเชื้อโรคได้ตั้งหลายอย่างนะคะตั้งแต่แบคทีเรียไวรัสนะคะ
ค่ะ อืม
พยาธิในช่องคลอดซึ่งมันจะทำให้มีการตกขาวผิดปกติไปคนละหลายคนละแบบยกตัวอย่างนะคะเช่นถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยมันจะออกมาคล้ายๆกับ
ค่ะ
เคิร์ดนมมากมายแล้วคันมากนะคะแต่ถ้าเป็นพวกพยาธิมันก็จะเป็นตกขาวมันจะเป็นถ้าดูในในช่องคลอดจะเห็นเป็นฟองๆแล้วก็คันเช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นแบคทีเรียก็ขึ้นอยู่กับแบคทีเรียประเภทไหนบางทีอาจจะเป็นหนองออกมาเลยก็ได้หรือถ้าเกิดว่ามีเลือดปนเนี่ยมันก็อาจจะมีสาเหตุมาจากการอักเสบมากๆหรือว่าเป็น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ระยะเริ่มแรกอาการแสดงเริ่มแรกของมะเร็งปากมดลูกก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตกขาวจะเป็นตัวชี้บ่งเป็นตัวเป็นเหมือนตัวชี้วัดว่าเรามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็ควรจะต้องไปพบแพทย์นะคะค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมนะคะก็คือสาวๆนะคะหลายๆคนอย่าอายนะคะเพราะว่าบางทีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราไม่กล้ามาพบหมอบางทีอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตได้ด้วยนะคะยังไงก็พบหมอบ้าง <laughs> เรียกว่าบ้างดีกว่าใช่ไหมคะบางทีคนเราอาจจะไม่กล้าจริงๆคือหนูเป็นคนนึงที่ไม่กล้าไปพบหมอเลยเมื่อก่อนก็มีปัญหาปัญหาบ้างแล้วก็พอเราแบบตัดสินใจที่จะไปพบหมอเราก็รู้รายละเอียดเยอะแยะมากมายยังไงสาวๆก็อย่าลืมไปพบหมอนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะนุกต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะนะคะค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะและช่วงหน้าค่ะนุกมีเคล็ดลับนะคะสำหรับผิวหน้าของคุณผู้หญิงนะคะสามารถบ่งบอกถึงการผิดปกติของระบบอวัยวะภายในได้ด้วยค่ะจะเป็นยังไงนั้นนะคะติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะสาวๆหลายๆคนคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าสุขภาพของผิวหน้าค่ะสามารถบ่งบอกถึงความผิดปกตินะคะของอวัยวะภายในได้ยังไงค่ะบ่งบอกได้ค่ะเพราะว่าเป็นความเชื่อของคนจีนโบราณค่ะเขาบอกว่าสุขภาพผิวหน้านะคะสามารถบอกถึงความปั่นป่วนของอวัยวะภายในได้นะคะตั้งแต่หน้าผากจนถึงหน้าอกเลยละค่ะ เริ่มจากที่หน้าผากนะคะหากคุณผู้หญิงผิวหน้าแห้งค่ะแล้วเกิดเป็นสิวอักเสบนะคะบนตรงกลางหน้าผากนะคะแสดงว่าระบบการย่อยอาหารและกระเพาะปัสสาวะอาหารมีปัญหาค่ะ แก้ไขเบื้องต้นโดยการดื่มน้ำให้มากๆเพื่อขับของเสียออกจากร่างกายค่ะหมั่นออกกำลังกายและรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ คิ้วค่ะหากเป็นสิวอุดตันนะคะแสดงว่าการทำงานของตับเกิดปัญหาค่ะ ซึ่งอาจเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงและดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ใบหูค่ะหากมีอาการผิดปกตินะคะแดงหรือว่าร้อนในสภาพปกติค่ะ แสดงว่าไตกำลังทำงานหนักให้ดื่มน้ำมากๆและลดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ค่ะ แก้มค่ะแก้มนะคะสัมพันธ์กับระบบทางเดินหายใจและปอดค่ะ คนที่สูบบุหรี่หรือเป็นภูมิแพ้มักมีอาการเส้นเลือดฝอยแตกหรือเกิดการอุดตันของเส้นเลือดฝอยทำให้ผิวหน้าบริเวณนี้หมองคล้ำค่ะ ดวงตาค่ะปัญหารอยคล้ำใต้ดวงตานะคะสาเหตุอาจจะเกิดมาจากกรรมพันธุ์ ส่วนหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์อีกส่วนมาจากไตมีปัญหาเช่นร่างกายขาดน้ำหรือระบบขับถ่ายทำงานไม่ปกติเพราะสัมพันธ์กับการทำงานของไต จมูกและริมฝีปากสัมพันธ์กับความดันโลหิตค่ะ ส่วนใหญ่แสดงอาการทางสิวอุดตันหรือสิวบวมแดงแก้ไขโดยดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คางสัมพันธ์กับการทำงานของลำไส้เล็กค่ะ มักแสดงอาการแดงทางผิวหนังหรือมีสิวอุดตันบริเวณดังกล่าวแก้ไขโดยการหลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากและมีรสจัดค่ะ หน้าอกและลำคอค่ะสัมพันธ์กับระบบทางเดินอาหารค่ะแสดงอาการผ่านผดผื่นแดงทางผิวหนังแก้ไขโดยการรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะและครบห้าหมู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้หญิงทุกๆคนค่ะควรเลือกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนด้วยล่ะค่ะการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกยังไงล่ะคะดูแลสุขภาพดีขนาดนี้แล้วนะคะสาวๆก็ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นุกอยากจะเน้นย้ำเลยล่ะค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพเป็นอาหารเสริมนะคะ ควรเลือกนะคะ อาหารเสริมที่มีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เพราะว่าจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็เห็นผลดีจริงๆด้วยล่ะค่ะ อย่างที่นุกเน้นย้ำเสมอนะคะ ว่าผู้หญิงเราค่ะต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทุกวันพุธเวลาบ่ายสองโมงครึ่งพบกับรายการ Diary Time Focus to Lady เวลาของผู้หญิง Diary ของคุณ แล้ววันนี้นุกต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย